เฮ้ย
สีแดงก็ตีอัดแล้ว เร็วๆเอาไหม
ไอ้
ป๊อปตั้งกล้องอยู่คนนึงแล้ว
เฮ้ยไปไกลๆหน่อยดิอัดไม่เห็นอ่ะ
โอเคโอเค ป๊อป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 ก่อน ขอด้านนั้นขอเร็ว
หนึ่งซูซ่านะซูซ่านะซูซ่า
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละเป็นหุ่นให้เขาดิ ยืนเฉยๆไอ้หุ่นน่ะ ไปนู่นละไม่เป็นไรยืนอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็
เอาซูซ่านะซู
ซ่า ซูซาซาลังกาลัง
ลังกา
ซูซา
แดง
สีแดงซูซาลังกา
อายยืนบังเจน
โอ้ยไม่ได้
เอาใหม่
โอเครู้
ห้ามบังนะห้าม
คอยบินสวยหาจะบินไปไหนวะเนี่ย
ลง
ต้องแค่อย่างนี้ก่อนน้อยคอยยืนสวยหาบินบินบินหาลาลมชมดีบินบินหาลาลมบินลอยบินลอยบินหาลาลมบินลอยบินลอยอังกะลีตึกตึกอังกะลีตึกตึกอังกะลี
โอเค ไอกะลี่
อังกะลีด้วยอังกะลีตึกตึกอังกะลีตึกตึกเขาเหมือนตุ่มอ่ะเร็ว
เฮีย
เอาใหม่แต่แรกจะน้อยคอยบินสุด
ไอกะลี่ตึก
อายอย่าบังอายอย่าบัง
ไม่ได้เหรอ
สาวนกน้อย
เออกูไม่เต้นตามมึงกูจะคิดเองแล้วเนี่ย
เอาเร็วๆคิดเองสาวนกน้อยคอยบินสวยหาบินบินบินหาลา
บินสวยหา บินหา กูก็ไอ้ป๊อปนี่แหละ
บินบินหาลาลงบินลงบินลอยบินบินหาลาลงบินลงบินลอยอังกะลีตึกอังกะลีตึกตึกอังกะลีลีลาโอ้โห
บินหลงบินลอยบิน ลา ไอ้นี่ตึกตึก ลีลาแล้ว ยังไงยังงงมากเลยอ่ะ ส่งมาส่ง หนึ่งสองสาม
ส่ง
ไม่เอาไม่เอาทำเหมือน
จะไก่ย่างถูกเผาเข้าโถ
พี่ปิ่นไปยืนถ่ายข้างหลังเลย
ยากเถอะค่ะยากเถอะค่ะ มาสุ่มไก่ย่าง
เออดิ ไก่ย่าง
10 รอบ 1 2 3 ไก่ย่างถูกค่ะ
ไก่ย่างถูก ไก่ย่างถูกค่ะ
ใครไม่เต้นสาดน้ำนะเว้ย
เสียง เอาน้ำเตรียมใส่ที่สงกรานต์ด้วย
หนาวได้
เอาเพลงนั้นก็ได้เพลงนั้นก็ได้เพลง
เร็วๆ นะเว้ย
ลอยกระทง
กิ่งกระเด้งกิ่งกระเด้งเดี๋ยวร้องให้ฟัง้
โอ กระเด้งแดงสเก่งก็ได้ตึกตึกเอได้ตึกตึกเอได้
กิ่งกระเด้งกิ่งกระเด้ง แดนสเกน เฮ้ย ร้องรัดเหรอเอาไม่กิ่งกระเด้งตึกตึกแดนสเกนตึกตึกใครเอาไป
เอาใหม่เอาใหม่หยุดร้องเนอะ
กิ่งกระเด้งตึกตึกแดนสเกนตึกตึกใครมาเป็นตึกตึกกระเด้ง
กี่ก็ได้ตึกตึก ไม่ไม่ไม่
ไอถือ iPad ดิไอ
เลยกระเด้งเด้งเด้งเก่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 ง
ถือ iPad แป๊บนึงถือ iPad
เลย
อย่ากดอะไรเลยนะ
เอาไม้3 4กิ่งกระเด้งตึกตึกแดนสเกนเฮ้ยกิ่งกระเด้งอย่างนี้ที่พี่เถอะ
เร็วเร็วหัวเราะ
ไม่ต้องแล้วกูเต้นเอง
หัวเราะ หนึ่งสอง
เอา ไม่มันแค่อย่างเดียวพี่เจนกับแม่
ไม่ตั้งใจ แม่เราเอง โอ้ย
เอา
เอาใหม่แล้วเต้นให้ดูบ้างตามตาม เต้นตาม
เร็วดิเต้นเร็วๆดิ
พี่ข้อหน่อย
โอ้ย
แล้ว
หนึ่งสองสาม
กิ่งกระเด้งตึกตึก
เอาไว้ไว้นะ
เอาไว้ อย่าทำ
เร็วเร็ว
เร็วๆจะได้ไม่เห็น3 4กิ่งกระเด้งตึกตึกได้
เร็วเร็วดิเต้นไปพร้อมกันดิ เออเล่นพร้อมกันดิพี่อาย
กิ่งกระเด้งตึกตึกแล้วกูอยู่ข้างบนนะผม
เอาใหม่เต้นพร้อมกันหนึ่งสองพี่อายไปยืนดิ เออยืนเลยเว้ยเออแล้วไม่เต้นนะเฮ้ยเอาซูซ่าดีกว่ากูว่าง่าย
เป็นไม่เป็น เออเร็วเร็วเร็ว
อายอย่าบังอายอย่าบัง
ได้ค่ะเฮ้ยใครจะทำได้วะนี่ฉันทำได้ไง
โอ้ย
ทำไม่ได้บอก ไม่กล้ากระโดด ใครทำไม่ได้ก็ขัดสมาธิไปเลย
โอ้ยเอา
จบ
ท่าสุดท้ายอ่ะ เอาจากที่เรามีการตัดตรงนี้แล้วอะ
อายอย่าบัง อายอย่าบังนะ
ตู
ซา
ซาซา
ซาซามาลากามาลากิ
ซูซี
ซีซีมาลากิมาลากาสีแดงซูซามาลากามาลากิสีแดงซูซีมาลากิมาลากา
ไอ้หมีนั่งไปแล้วทุกคนอื่นไม่ได้นั่งเลยโถ
เออมึงนั่งลงไปกูทำอย่างนี้ โอเคโอเคโอเค พอแบบนี้เขาก็ลูกหมีนั่งพอทำแบบนี้เว้ย
เอารัวก่อนรัวก่อนแล้วพอพูดว่าหลีพอแล้วพูดเพื่อหลีเธอก็พูดแอมเลิศยังไงก็ได้เร็ว
ไม่เอามานี่เอาหลีเธอ
แอมเลิศ
แอม ทำตามน้องทำตามน้องทำกับพี่ป๊อปนะเอาใหม่
ไอ้หนุ่มหมู รัวก่อนรัวก่อนรัวก่อน
เอามาให้ไม่ทำสั่ง เอาสั่งเดี๋ยวสั่ง
3 4รัว
อาจะ
อีตึกดีตึกเลตึกอาตึกอีตึกดีตึกเลตึกอาตึกอีตึกดีตึกเลอาอีดีเล
เอ
ลีเชิด
แอม
เจ้านกน้อยพร้อม
เฮ้ย
เอาเจ้านกน้อยก่อน3 4
น้อยพอเป็นสวยหา
ลมส่งด้วยดีบินบินบินพลาลาลงบินลองบินลอยบินบินบินพลาลาลงบินลองบินลอย อังกะลีตึกตึกอังกะลูตึกตึกอังกะลีลีลาอังกะลู สุ่ม
สูกันเลย
เซเลกาสุ่ม
สูกันเลย
อ่ะต่อไป3 4รัว
ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้
อาตึกอีตึกดีตึกเลอาอีดีเลลีเชิด
อายุ แอมเลย
เอ้ยทำไมมันหยุดไม่พร้อมกันวะเวลาพร้อม
เออช่างมันเถอะเต้นได้แค่เนี้ย
อ่ะ กรรมการพร้อม
โอ้ยทำไมมึงไม่เล่นเพลงที่เราเต้นได้วะ
มั่วมั่วเอ้ยยอดเยี่ยมพร้อมยอดเยี่ยม
พอ
3 4ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรเร็วสีแดง
ไปเร็วดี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 
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ไม่เอาดิ
สีแดง
ก็นี่ไงเกียงกายกาย เอาเพลงซูซ่าแล้วซูซ่าซูซ่า
เอาไงเร็วๆตลก เอาพี่ทิลิปเนาะ
คราวนี้ซูซ่าสวยๆนะสวยๆนะ
เร็วเร็ว
3 4 รวดอาตึกดีตึกลีตึกเลตึกอา
ตึกอาตึกอีตึกดีตึกเลตึกอาตึก
สวยๆนะ
ตึกอี
อีตึก
สวยๆสวยๆ
ตึกดีตึกเลตึกอาตึกลี
ดีตึกเล ตึกอาอีดีเลสี่เชิด
แอมเลิศ
ซูซาพร้อม
พอ
3 4
ซูซ่า
ซาซูซูซาซาปะดังกาปะดังกีซูซูซีซีปะดังกีปะดังกาสีแดงซูซาปะดังกาปะดังกีสีแดงซูซีปะดังกีปะดังกา
ซูซ่าซามากามา ซูซีซี ซูซ่า
เอาเลิศ
ไอ้ลูก
3 4รัว
อ่ะ
อีดึกเล็กเล็กอารีดึกเล็กเล็กเล็กไอดีเล็กดีเชิด
แอมละ
กิ่งกันเอ้ยกิ่งกระเด้งพอ 3 4
พวกอ่ะเฮ้ยขอคิดท่าก่อนได้ไหม
ได้ให้เวลาซ้อม5 นาทีค่ะเชิญ
นี่นะคะการซ้อมท่าของพวกเขา
เอาเร็วๆเพลงนี้ให้ได้ นับ1 ถึง 10นะ1 2
อย่าเพิ่ง
3
แดงสเก็ตตึกใครมาเบรก
8 9 10หมดเวลา
เฮ้ยไม่ได้ตอนนี้
3 4รัว
ตะกี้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 ไอ้นี่เล่น
ดีชอบ สรุปไปลูกเหวว่ะ กิ่งกระเด้งพอ3 4
เล่น
ตึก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  กิ่งกระเด้ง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 ไปเลย ต่อไปเพลง
ให้ไอ้พวกไอ้ไดมาเต้น
ไม่ต่อไปเพล
ไม่ต้อง
ง เจ้านกน้อย5 นาทีเร็วๆทิวลิปนะ
เจนเจนเขาถ่ายทำรายการอ่ะ
จะได้ออกแล้ว
ครบแล้ว หมดเวลา3 4รัว
เอารวมกันรวม
3 4รัว1 R 1 A 1 D 1 L พี่เจนรัวเหมือนเด็กเลย รีเชิด
แอมเลิศ
เอาขอรีเชิดแอมเลิศไม่เหมือนกันสักท่าหนึ่งคิดเอาเองอะ รีเชิดแอมเลิศเฮ้ยอย่าเหมือนกันดิสองคนเนี้ยเร็วๆรีเชิด
แอมเลิศ
เฮ้ยอย่าเหมือนกันดิไอ้ลูกหมีอะเอาใหม่เลย จนกว่ามันจะเหมือนไอ้คนจนกว่ามันจะไม่เหมือนกันอะรีเชิดแอม เลิศ โอ้ยเหมือนกันเนี่ยสองคนนี้รีเชิดแอมเลิศ
จะท่าไหนกันท่าไหนมึงเลือกมาก่อน
<laughs>